มาใช้ AI หาความรู้เกี่ยวกับ Hetalia กันเดี๋ยวผมจะลองถามคำถามกับ AI มีความรู้บ้างไม่มีความรู้บ้าง เอาไว้ว่าทำถามไปเถอะ มาไปเริ่มกัน เริ่มจากคำถามแรก 10 อันดับคู่จิ้นที่คนชอบมากที่สุดในเรื่อง Hetalia ดูกันดีว่า AI จะหาได้ไหม อันนี้ก็เพิ่งถามเหมือนกันนะ มาดูกัน เป็นสาวเรื่อง Hetalia คู่จิ้นเยอะ 10 อันดับคู่ที่ยอดนิยมใน Hetalia โดยประมาณ อันดับที่1อู้ อังกฤษเอ้ยอเมริกาอังกฤษ อันนี้ไม่ เฮ้ย นะครับผม จากแฟนดอมอย่างเงี้ยงั้น อ่ะ มาดูคู่แรก เธอคือ อันดับที่1อเมริกาอังกฤษเป็นที่1ได้ไงวะทำไมไม่เป็นเยอรมนีกับอิตาลีวะ กูไม่รู้เหมือนกันเนี่ย หรือถ้าเรียกชื่อในกลุ่มแฟนคลับ เรียกสั้นๆว่า US UK สองอันชื่อตัวละครผมพี่เกียรติอ่านนะ เยอรมนีอิตาลีเหนือ ที่สองได้ไง <laughs> ทำไมไม่เป็นที่หนึ่งเฮ้ยช่างมันเถอะ ไปถามคนที่เขาโหวตเอาดู ว่าคนส่วนมากจะนิยมคู่นี้ไปแต่กูไม่อินเท่าไหร่เว้ย เจอิตาปะไม่รู้อย่าอ่านไม่ค่อยออกรัสเซียอเมริกา วูอันดับ3เลยเหรอ สุดยอดจังวะ โอ้รัสอเมคุเทอันดับที่4วูฝรั่งเศสกับอังกฤษ ทำไมกูต้องทำดูอลังการจังวะเฮ้ยได้อันดับที่4กู มาถึงสถานีสุดยอดมาก French UK ทั้ง Hetalia ทั้ง countryhumans ก็ได้รับความนิยมอยู่นะ สเปนกับอิตาลีตายนี้คู่นี้ต้องติดแน่ในสัตว์แม่งกูเห็นเขาทำเต็มเลยเนี่ยในเรื่อง สเปนโมนา ต่อไปรัสเซียจีนครับผม รัสเซียจีนก็จะเป็น รูช มันอ่านยากอย่างไรมันมีชื่อแต่ผมไม่อ่านนะ ฟินแลนด์กับสวีเดนอุ้ยเพิ่งรู้แฮะมันจะติดว่าเราติด top กับเขาด้วยอ่ะ ไม่ก็ต้องติด top อยู่แล้วป่ะเพราะว่าถึงเปิดมาเป็นเนื้อเรื่องแรกคู่เนี้ย เพราะว่าในนอร์ติกอ่ะสองคนเนี้ยเปิดมาเป็นคู่แรกๆเลยมันก็เลยแล้วเป็นคู่ที่ รักกันดีเนาะรักกันดีจนกูอิจฉาอะไรเงี้ย ถ้าจะเป็นซูฟินไหม ออสเตรียฮังการีโอ้ เฮ้ยนี่ไง คู่ชายหญิงเนี่ย8 กับ 9เนี่ยฮังการีเป็นผู้หญิงออสเตรียฮังการีก็จะเป็นออสฮังโอ้ เป็นอันดับ8มาถึงขนาดนี้สุดยอดละ รัสเซียกับฮังการีเฮ้ย ติดได้ไงวะ <laughs> กูเพิ่งรู้แฮะว่ามันได้รับความนิยมขนาดเนี้ย อันนี้เพิ่งรู้จริงนะ ปัสทังโอเคต่อไปก็เดนมาร์กนอร์เวย์อุ้ย เดนมาร์กนอร์เวย์ได้รับความนิยมขนาดนั้นเลยเหรอ ผมนึกว่าจะเป็น เฮ้ย เพิ่งรู้แฮะอันนี้เก็บไว้อันนี้ผมเพิ่งรู้แฮะว่าติด top 10ด้วย ก็ มันก็ได้ก็ โอ้มันก็ถ้ามีคู่จิ้นในยุโรปที่นิยมมันมีกันเยอะแต่ว่าถ้าเอานิยมหลักๆก็ประมาณนี้ไหม อาจจะเป็นเดนนอร์เวย์นะ ผมก็จะเป็น คำถามแรกเปิดมา3 นาทีเลย USA US อเมริกาอังกฤษและเยอรมนีเป็นสองคู่ที่มักจะได้ความนิยมสูงสุดโดยตลอดกาล จริงอยู่จริงอยู่ ช่วงหลังรัสเซียกับอเมริกาได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น จนติดอันดับต้นๆในหลายแพลตฟอร์มคู่จิ้นที่อื่นได้รับความนิยมสูงสลับ เปลี่ยนเข้ามา เช่นคิคุ10อันดับเช่น ก็คือแบบมีการผลัดเปลี่ยนเข้ามาออกบ้าง คิคุฮอนดา ญี่ปุ่นกับกรีกไหมญี่ปุ่นกับกรีกมันถามว่านิยมในญี่ปุ่นไหมไม่ค่อย แต่ว่าถ้าเป็นในทั่วโลกก็นิยมหน่อย อันนี้นิยมมาก ปรัสกับโอ้โหรัสเซียกับแคนาดา ก็ได้อยู่แหละเนอะ อังกฤษกับญี่ปุ่นนี้อังกฤษกับญี่ปุ่น มันได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่นมากเลยเขาอวยคู่นี้กันมากเลย อวยไม่รู้ทำไม ไปถามเขาเลย ต่อไปคำถามที่สองมาเริ่มกันเลยว่าผมจะถามอะไรไปกัน ครับคำถามที่สองเป็นคำถามที่คู่จิ้นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเอเชีย เหมือนถามเรื่องคู่จิ้นเนาะ มาดูกัน ว่าจีนกับญี่ปุ่นชัวร์กูเดาไว้ก่อนเลย แน่นอนกูมั่นใจอย่างนั้น การระบุคู่จิ้นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเอเชียยากมากเนื่องจากมีความแตกต่างกันไป รัสเซียกับจีนเหรอ ก็โอ้โหเหี้ยติด top 6ขนาดนี้แฟกูว่าจีนกับญี่ปุ่นนะ ช่างมันเถอะว่ารัสเซียมันก็มีส่วนหนึ่งติดเอเชีย จีนกับรัสเซียกับจีนตัวละคร รัสเซีย หวังเยาไหมเหตุผลที่ โอ้เป็นคู่จิ้นที่ได้รับความนิยมในเอเชีย อันนี้น่าจะยุโรปไหม โอ้เนี่ยญี่ปุ่นกับไต้หวัน เนี่ยถามหน่อย เดี๋ยวผมจะถามAI อย่างหนึ่งก่อนแป๊บมา มันไม่มีญี่ปุ่นกับจีนเหรอทำไมหาไม่เจอวะ สายตาสั้นหรือเปล่า ใจกัน แต่เรียกชื่อเหรอไม่เป็นแพร่หลายเท่าคู่หลักอื่น แต่ชื่อเรียกเหล่านี้ไม่เป็นที่แพร่หลายเท่าคู่หลักหรอกูว่าในเอเชียจีนกับญี่ปุ่นมันก็พูดถึงบ่อยนะนี่อักษากับพันธมิตรอะ เฮ้ย ไม่ได้อ๋อความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์นะมันจะขัดแย้งไปหน่อย มันมีเรื่องที่แบบซับซ้อนที่มึงคิดอะแต่ถ้าเรื่องที่มึงน่าจะเห็นเด่นได้ชัดสงครามโลกครั้งที่สองอะ ใครเป็นพวก ที่มันรับประวัติศาสตร์เอเชียหน่อยก็น่าจะเห็นอยู่แหละ มา ไม่รู้ถามกี่ถามเอาเป็นว่าคำถามต่อไปกันมาคำถามต่อไป <laughs> Hetalia มีความเกี่ยวข้องภาษาไหมเป็นคำถามที่เอาตรงแม่งต้องมีไอ้เหี้ย ไม่มีไม่ได้นะเฮ้ย ใช่ค่ะ Hetalia โอ้ยเสียงตอแหลมาก Hetalia มีความเกี่ยวข้องกับภาษา ลินอันนี้ผมเคยเห็นอยู่มันแปลว่าภาษาถ้า แปลเป็นไทยก็แปลว่าภาษาอย่างมากโดยเป็นองค์ ประกอบที่สำคัญในการสร้างมุกตลก สร้างตัวละครหลักและมุกตลกในเนื้อเรื่อง ชื่อเรื่อง Hetalia นั้นมาจากการรวมคำภาษาญี่ปุ่นและลาตินแบบ ยังไงเดียของครึ่งหนึ่งญี่ปุ่นครึ่งหนึ่งลาตินแบบพวกที่ชาติยุโรปที่เขาใช้ตอนนี้ อย่างเช่นไอตัว A อ่ะ A อันนั้นเรียกในภาษาอังกฤษถ้าเป็นเขียนไอตัวที่มันเป็นอักษร A ก็ โอ้ยเหี้ยอย่าเอาไปเรื่องภาษาเถอะกูลำบาก คำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าใช้ไม่ได้หรืออ่อนแอ Hetalia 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 อิตาลีในภาษาอิตาลีรวมกันจะหมายถึงอิตาลีผู้ไม่ได้เรื่อง คือรวมกันก็คือแบบอิตาลีผู้ไม่ได้เรื่องอ่อนแอเหรอ ช่างเลย สำเนียงและการพูด ผมไม่อ่านที่พวกไอ้ตรงอันที่ผมคัดลอกไว้แถวๆนี้นะ เนี่ยแม่ตรงแถวเนี้ย กูไม่อ่านเนี่ย อิตาลีเหนือมักจะชอบลงท้ายด้วยประโยคคำว่าเวสหรือพาสต้า พูดพาสต้าแล้วหิวเลยว่ะจะรีบทำอัดคลิปแล้วจะรีบไปหาข้าวกินแล้ว ซึ่งถือว่าสื่อ ถึงภาษา ซึ่งถือ ไม่ใช่เลยซึ่ง สื่อถึงภาพลักษณ์ที่สดใสและรักอาหารอิตาเลียนโอ้โหแม่ง ยากเนาะเยอะเยอรมนีหรือถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่าโดยจิ กูก็เพิ่งมารู้ไม่นานมานี้แหละ มักจะพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังและใช้คำสั่งแบบเป็นผู้นำฝรั่งเศสมันจะใช้คำภาษาฝรั่งเศสว่าโอฮอน หรือคำพูดที่ดูเจ้าชู้ญี่ปุ่นคำพูดมักจะสุภาพโดยใช้ภาษาญี่ปุ่นแบบทางการแบบ ญี่ปุ่นแท้ๆเลยอะ การใช้คำและชื่อเรียกในภาษาแม่ ตัวละครมักจะเรียกประเทศอื่นด้วยลงท้ายชื่อสั้นภาษาญี่ปุ่นอย่างนั้น ชื่อประเทศแฟนๆที่มักใช้ชื่อย่อที่มาจากภาษาญี่ปุ่นเช่น A A องค์ประกอบของ คุ อังกฤษ อังกฤษ อิโคคุเลยแปลว่าอังกฤษเหรอ หรือโดกุองค์ประกอบของ โดยจิ อ๋อโดยจิโดยโดยจิโดยจิ ก็จะนะในการตั้งชื่อคู่จิ้นเช่น US US UK J It เว้ยอย่าอ่านยากจังวะ การแสดงออกถึงความเข้าใจภาษาและวัฒนธรรม Hetalia มักจะนำถึงความเสนอและวัฒนธรรมภาษานั้น การที่ตัวละครบางตัวพูดภาษาอื่นได้ เช่นภาษาอังกฤษพูดภาษาฝรั่งเศสได้บ้าง การนำเสนอความแตกต่างภาษาที่นำไปสู่ความเข้าใจผิดหรือความตลกขบขันดังนั้นภาษาจึงเป็นหัวใจสำคัญของการออกแบบตัวละครและสร้างสรรค์ตลกขบขันใน Hetalia ก็มันขาดภาษาไม่ได้เนาะพูดถึงประเทศเออเนาะ เราต้องการภาษาคำถามต่อไปมาคำถามที่เท่าไหร่ไม่รู้ไปว่ามาไปกันเดี๋ยวผมจะมาถามนะครับผมต่อไป Hetalia โรมาโนนิสัยเป็นไง โรมาโนหรือว่า South Italy อิตาลีใต้หรืออิตาลีตอนใต้ก็แล้วแต่คนนะ มีชื่อว่า โลวิสโนวากัสมีนิสัยบุคลิกที่ ใช้ฝาแฝดของเขามากเนาะอิตาลีเหนืออิตาลีใต้ อิตาลีเหนืออิตาลี ใช่ไหมลักษณะนิสัยของโรมาโนอิตาลีใต้ปากร้ายใจดี ซึนไอ้เหี้ยแม่งซึนซึนไอ้สัตว์นี่คือภาพลักษณ์ลักษณะเด่นที่สุดของเขา มักจะพูดคำหยาบหงุดหงิดง่ายและชอบแสดงออกว่าไม่พอใจหรือรำคาญคนรอบข้างโดยเฉพาะสเปนแต่ลึกๆเขาก็เป็นคนอ่อนไหวและแคร์คนอื่นโดยเฉพาะคนที่เขาสนิทด้วยซึนไอ้เหี้ย มึงคนแน่ไอ้ซึนจัด ขี้อายไม่มั่นใจในตัวเองแม้จะดูหยาบคายแต่เขาเป็นคนขี้อายโดยเฉพาะกับผู้หญิงหรือเวลาที่ต้องทำอะไรที่ไม่คุ้นเคยเขามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับน้องชายอิตาลีเนี่ย และรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าอย่าดูหมิ่นเราก็ดีนะ ดีอยู่เราไม่ควรดูหมิ่นไว้เราควรจะมั่นใจไว้ดิ ขี้เกียจ lazy เขาชอบนอนมักจะ เลี่ยงงานหนักซึ่งเป็นคุณสมบัติที่คล้ายกับน้องชายของเขา ผม เขาก็นอน ขี้ขลาดอย่างวะ จงรักภักดีต่อมะเขือเทศ Tomato Love เขารักมะเขือเทศมากซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของภาคใต้ของอิตาลีแล้วเป็นจุดรวมกับสเปน ที่ชอบมะเขือเทศเช่นกันอารมณ์ร้อนมักจะอารมณ์ที่ขึ้นง่ายโวยวายโดยเฉพาะเวลาถูกยั่วหรือถูกเรียกว่าจิมมี่ชื่อเรียกที่สเปนเล่น จิมมี่จิมมี่ <laughs> ไม่ใช่ละความสัมพันธ์โดดเด่นนะกับสเปนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและเป็นที่มาของคู่จิ้นสเปนมันดำอันนี้ไม่ใช่ดำไม่ใช่ดำ รับความนิยมอันนี้คู่นี้ ดังมาก แต่กูสงสัยอย่างหนึ่ง ทำไม เอ๊ะหรือว่าเขาไม่นิยมจิ้นพี่น้องวะแบบจิ้นอิตาลีกับโรมาโน่วะคู่นี้มันดังมากเว้ยแต่ไม่ติด top อะ แสดงว่าเขาไม่น่านิยมจิ้นพี่กับน้องมั้ง ไม่ใช่ดิไม่ใช่เขาไม่อยากจิ้นแต่ว่าเขาไม่ค่อยอยากใจจิ้นเท่าไหร่ สเปนเคยดูแลเขาในสมัยเด็กทำให้ โรมาโน่แล้วกันเรียกว่าโรมาโน่โรมาโน่มีความรู้สึกที่ ผสมสเปนระหว่างความรักความผูกพันความหงุดหงิดและความรู้สึกอยากเอาชนะอยากชนะให้ได้เนาะไอ้เหี้ยเขาเก่งกว่ามึงแล้วกันอะ อิตาลีได้อาจจะพูดแรงหน่อยนะ กับอิตาลีเนี่ยเขาพยายามเป็นพี่ชายที่แข็งแกร่ง ว่าแต่มักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จเท่า ซึ่งเป็นที่ของเขาสรุปโรมาโน่เป็นตัวละครแนวคิดที่ซินเดเรที่มีอารมณ์ขบขันและพยายามทำตัวเองแข็งแกร่งและเกรี้ยวกราดเพื่อซ่อนความขี้อายและความไม่มั่นใจตัวเองซึนสุดยอดซึนซึนจัดจัดเดี๋ยวผมจะคำถามต่อไปคำถามที่ถามไปเถอะ มาทำไมผมสงสัยเฉยทำไมคู่จิ้นโรมาโน่กับเซนถึงได้รับความนิยมจังเลยคือมาเขาได้ยินไม่เป็นคู่ที่ได้ยาวนานลักษณะความสัมพันธ์แบบปากร้ายใจดีโรมาโน่เป็นซินเดเรเต็มตัวโรมาโน่เป็นตัวละครที่ชอบพูดจาหยาบคายหงุดหงิดและพยายามแสดงความรังเกียจสเปนอยู่เสมอแต่ความจริงแล้วเขาแคร์สเปนอย่างสุดโอ้ยรักสเปนเนาะรักสเปนจัดๆสเปน <laughs> ที่ใจดีแบบไม่ย่อท้อสเปนเป็นคนมองโลกในแง่ดียิ้มแย้มและมีความรักที่ไม่มีเงื่อนไขต่อโรมาโน่เขามักจะอดทนต่อพฤติกรรมปากร้ายของโรมาโน่ยังคงแสดงความรักและความห่วงใยโอ้โหมึงโรมาโน่ทำไมนิสัยเราแย่จังอ่ะโอเคโอเคแล้วก็บอกเขาเลยเราจะได้แบบโอ้เอาเถอะก็ไปถามคุณซ่าเอาแล้วกัน dynamic แบบรักดีความเดียวหงุดหงิดสร้างความตลกขบขันอย่างเงี้ยสองความสัมพันธ์แบบผู้ปกครองและผู้ปกครองในก็คืออดีตอะสเปนเคยเป็นผู้ปกครองดินแดนทางตอนใต้ของอิตาลีในวัยเด็กสเปนจะมีความผูกพันและรักโรมาโนเสมือนลูกหรือน้องชายตัวน้อยความทรงจำที่น่ารักมุกตลกในเรื่องมักแสดงภาพสเปนนะปรับฐานะป๊าป๊าคือพ่อนั่นแหละที่พยายามจะเป็นผู้ปกครองที่ดีแต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จและภาพของโรมาโนวัยเด็กที่น่ารักและขี้อายซึ่งความจำในอดีตนี้สร้างฐานที่แข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ของพวกเขาสามเคมีที่ร้อนแรงและมีสีสันเคมีที่มันเข้ากันอะไรกันบุคลิกที่ต่างขั้วและความขัดแย้งและความสดใสและเดียงสาของสเปนกับความขี้หงุดหงิดของโรมาโนทำให้เกิดเคมีที่น่าสนใจและไม่น่าเบื่อเคมีไหนต่างกันแต่ว่ามีรูปลักษณะที่ดูคล้ายกันและแบบเมื่อมีความสนมสนิทกันในสมัยก่อนเนี่ยน่าได้รับความนิยมแหละประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียนคือตอนใต้นั่นแหละแถวพวกแม่น้ำทั้งสเปนและอิตาลีใต้ต่างเป็นประเทศในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งมักถูกเชื่อมโยงกับรักที่เร่าร้อนอาหารอร่อยเทศและวัฒนธรรมที่มีสีสันทำให้พวกเขาดูมีชีวิตสี่การแสดงออกที่ชัดเจนในเรื่องการขอแต่งงานมีฉากในมังงะที่สเปนเคยขอโรมาโน่แต่งงานอุ้ยเราเชียร์เราว่าเราเชียร์ไหมเราก็เชียร์คู่นี้อยู่นะตอนแรกก็รู้สึกชอบแต่ตอนนี้ก็ชอบกว่าเดิม หลังจากสเปน แต่งงานอย่างจริงจังหลังจากสเปนผ่านกฎหมายให้เพศเดียวกันแต่งงานได้แม้ว่าโรมาโนจะตอบปฏิเสธอย่างน่ารักโดยบอกว่าของมะเขือเทศ3 มื้อต่อวันและการงีบหลับการแสดงออกถึงความรู้สึกที่ชัดเจนทำให้แฟนๆยิ่งมั่นใจในการจีบคุณจิเนีย เฮ้ย ทำไมเราต้องปฏิเสธอ่ะ เดี๋ยวดูแล้วมาสเปนโรมาเป็นที่นิยมก็ ไม่แปลกแหละ เฮ้ย มาถามคำถามต่อไปถามคำถามต่อไปจนกว่าผมจะเหนื่อยจริงๆนะ คำถามประเทศต่อไปประถามประเทศที่ Hetalia ในเรื่องไหนประเทศไหนที่มีพี่น้องที่เยอะที่สุดในเรื่องผมตอบว่าอังกฤษดีกว่าป่ะ ขอตอบว่าอังกฤษชัวร์ผมว่านี่แหละประเทศที่มีพี่น้องมากที่สุดในโลกอาสภาวะคืออิตาลีและเยอรมนีซึ่งเป็นสมาชิกที่ถูกนับเป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องในความสัมพันธ์ที่ต่างกันไป มันไม่ใช่อะไม่ดิอังกฤษมัน เป็นคนละส่วนแต่ว่ามันไม่ค่อยมีบทไงไม่ค่อยได้นิยมหรือเปล่า ช่างมันมาอ่านกัน ก็พี่น้องอิตาลีเนี่ยและอิตาลี ประกอบด้วยฝาแฝดเป็นฝาแฝดและเป็นตัวแทนของภาคเหนือและภาค ใต้ของประเทศอิตาลีแต่ในบางบริบทยังกล่าวถึงตัวละครอื่นๆที่เกี่ยวข้องประวัติศาสตร์ข้ามสมุทรอิตาลีเช่น ชิลี และเวโนโตมักถูกอ้างเป็นพี่น้องคนอื่นและสองอิตาลีถ้าเซอร์บังก้าล่ะ เรามีพี่น้องทั้ง3 คนนะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบพี่น้องแท้ๆมันเป็นรัฐอะไรสักอย่างเนี่ยอะไรอ่ะโอ้ยผมชอบนะผมชอบซูบุงกาแต่ว่าบทมาน้อยอ่ะ ไว้ที่เหลือไว้ค่อยเล่ากัน สองเยอรมนีกลุ่มพี่น้องเยอรมัน น่าจะรวมกลุ่มประกอบด้วยความเกี่ยวข้องเป็นชาติเยอรมันเยอรมนีแล้วก็ปรัสเซีย ลูดิกแล้วก็ อ่านยากว่าปรัสเซียคือพี่ชายของเยอรมันในเรื่องถึงแม้ว่าทางประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์จะซับซ้อนกว่านั้นแต่ในเรื่องจะเรียกกันว่าพี่น้อง รัสเซียเป็นพี่ก็จริงแต่ว่าเตี้ยกว่าน้อง ดูวินะนอกจากจะเป็นตัวละครที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับทางวัฒนธรรมทุกบริษัทก่อนเช่น เยอรมนี ซึ่งถือเป็นบรรพบุรุษของทั้งเยอรมนีและปรัสเซีย โดยสรุปถ้าพิจารณาปฏิสัมพันธ์จะปรากฏบ่อยคืออิตาลีเหนือและ อิตาลีเหนือใต้และเยอรมนีกับปรัสเซียซึ่งทั้งสองกลุ่มแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์พี่น้องที่แตกต่างกันแต่ก็รักกันนะ มาคำถามต่อไปกันมาครับผมต่อไปครับผม10 อันดับ ตัวละครที่สูงที่สุดใน Hetalia เนี่ยก็จะเป็นความสูงนะครับผมบางตัวก็สูงเท่ากันแต่บางก็สูงแตกต่างกันอันดับหนึ่งต้องเป็นคุณรัสเซียอยู่แล้วนะครับผมซึ่งสูงมาก เอาจริงๆไหม ที่เรารับสูงที่สุดในกลุ่มตัวละครหลัก ต่อไปคุณเป็นอะไรวะ สวีเดนนี่สูงกว่าเยอรมนีใช่สูงกว่าเยอรมนีจริงๆอันนี้ยอมรับเลย เป็นสูงอันดับ2อันนี้ลองมา สูง182ซึ่งมีความสูงเท่ากับรัสเซียแหล่งข้อมูลบางแหล่งระบุ184แต่ว่าผมว่ารัสเซียสูงกว่าน่าจะสูงกว่าสวีเดนนิดนึง แต่ว่าเยอรมนีนี่สูงอันดับ3เลยเป็นตัวละครฝ่ายสักแต่เป็นตัวละครในฝ่ายสักที่สูง เป็นผู้นำที่สูงมากโอ้180นะครับผมต่อไปหยิบอเมริกาซัง โอ้อเมริกา177มันจะมีฟุตบอลด้วยคริกเก็ตบอล ออสเตรีย178หรอ นี่มันควรจะกลับกันไหม ไม่ดิมัน ไม่ อันต่อไปอันดับ4ก็เป็นออสเตรียอันดับ5ก็ค่อยเป็นอเมริกาอันดับ6รัสเซีย177สเปน175อังกฤษ175ฝรั่งเศส175พวกนี้175อันดับ10อิตาลีใต้175โหพอๆกับสเปนเลย เห็นความสูง คือเป็นคนที่สูงมากในพวกสวีเดนเป็นที่รู้จักในนอร์ดิกว่าสูงมากความสูงเขาใกล้เคียงเทียบเท่ารัสเซียบางแหล่งข้อมูลก็เผลอๆให้เท่ากันกับรัสเซีย โอ้โหสูงนะพวกนี้สูงจังวะ ไอสัตว์แล้วแม่งแบบ สูงกูมาคำถามต่อไปมา คำถามต่อไปตัวสามีสูงก็ต้องมีเตี้ยบ้างตัวละครไหนที่เตี้ยที่สุดใน Hetalia 10 อันดับมาแล้วครับผมมาแล้วโมรัสเซียโอ้โห130 เซนโอ้โห ไมโครเซนประเทศจำลองขนาดเล็ก โมรัสเซียนะไม่ดิ ในโคนิชั่นไม่ดิผมนึกว่าซีแลนด์เตี้ยที่สุดในเรื่องนะไม่ใช่นี่เสีย140โรดาโนเวลพี่แต่ประเทศโอลิทิสไตน์รู้จักอยู่อ่ะ152สูงกว่าอันนี้ไต้หวัน155เบลารุสเหรอ160ฮังการี160เกาหลีใต้162เตี้ยกว่าญี่ปุ่นว่ะ อันดับที่10ญี่ปุ่น160ไออันดับ9ดิ165อันดับ10จีน106ไปดิญี่ปุ่น165จีน169โหไมโครซอฟ เตี้ยมาก ไอพวกประเทศที่มันเล็กๆไม่ค่อยมีบทผมอาจจะไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าบางหนูก็รู้นะโอ้เล็กมาก มาคำถามต่อไปกัน อันนะครับผม10ตัวละครที่คนชอบมากที่สุดใน Hetalia แล้วผมไม่รู้ติด Hetalia ตลอดอะติดไป อันนะครับผมเป็นคนชอบมากที่สุดเว้ยแบบอย่างเป็นทางการเว้ย ปัจจุบันมีความนิยมเปลี่ยนแปลงกันเวลาบางทีก็แบบเปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้างเช่นเอเชียวิสตะวันตกและแพลตฟอร์มพิกเซลมันมีการแบบเปลี่ยนสับๆกันไปอะนะครับที่แบบยอดนิยมตลอดกาลแบบคนชอบมาครับ ครับผมมาเริ่มกันอันดับที่1อิตาลีเนี่ยที่1อยู่แล้วครับอันนี้ใช่อันนี้จริงอยู่ อาจจะมีเป็นตัวเอกฝ่ายสักแต่ว่าไม่ได้เป็นผู้นำนะแต่ว่าเป็นตัวเอกหลักๆเลย เอาไปเยอรมนีเฮ้ย คนชอบเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อันตอนแรกผมคิดว่าคนไม่น่าชอบนะเพราะว่ามันดูแบบเป็นหนุ่มว่ายังไงเนี่ยหนุ่มแบบกำใช้กำยำงานกำยำไปแต่ fan art เยอะนะ เออช่างเถอะ อังกฤษนี้โอ้โหคนชอบเยอะขนาดนั้นอาร์เธอร์เคิร์กแลนด์ฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยมันมีฝ่าย เอาไว้อเมริกานี่ติดอยู่แล้วโอ้โห ญี่ปุ่นกูว่าถ้าจะโหวตอ่ะ กูไม่คิดว่าคนจะชอบเยอะนะกูว่าน่าจะเป็นพวกชาติเอเชียเนี่ยโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นไปโหวตของเพราะญี่ปุ่นก็ ชอบน่าจะชอบดีไซน์ของประเทศตัวเองแหละมันดูเรียบง่ายนะ เห็นไปซะรัสเซียโอ้โห ผมก็ชอบเยอะนะจีนนี้เยอะ เยอะเหรอเออว่ะก็เยอะจริงๆนะ ฝรั่งเศสคุณฝรั่งเศสเออ ไอ้พวกนี้ฝ่ายอักษักหมดเลยเนี่ยตั้งแต่1 ถึง 8เนี่ยเรียงกันไปทั้งอักษักแล้วก็พามันวิทย์ไป ฝรั่งเศส5ฝ่ายแล้วมาที่โอ้โห 9ปัสเซียติดว่ะ อดีตสมาชิกกลุ่มพี่น้อง10อิตาลีใต้อุ้ยโรมาโน่แกรอดมาได้ไงอิตาลี อดีตดินแดนสเปนสุดยอดนะ เฮ้คุณจินเดี๋ยวมาถ้าผมก็จบไปแล้ว จบไปจริงๆเอาขนาดนี้คำถามสุดท้ายมันเจ็บพอแล้วผมไม่ไหวจริงๆนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลไปคุณโอ้กูไม่อยากน่าเชื่อว่าเยอรมนีมึงติดได้อันดับ2เลย กูรู้ว่าเป็นตัวแบบอังกฤษอเมริกาไอ้เหี้ย สุดยอดมากกูน่าฝีมือมาแล้วก็ จบแล้วครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย